พี่ครับเงินพี่ตกอะครับ
เอ้า ขอบคุณนะคะ
รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
เออก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่เหรอคะ
ร้านเราชามละแปดสิบครับ
เอองั้นฉันเอาแค่เส้นกับน้ำนะคะ พอดีฉันกลัวตังค์ไม่พอนะคะ
เออครับ รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับคุณลูกค้า
เออคุณคะทำไมมันเยอะแบบนี้ล่ะคะ ฉันสั่งแค่เส้นกับน้ำไปหนึ่งถ้วย ฉันไม่มีตังค์จ่ายหรอกนะคะ
อ๋อ พอดีวัตถุดิบทางร้านของเราเหลือนะครับ เราก็เลยทำเพิ่มเติมให้ แต่ทางร้านเราไม่คิดตังค์นะครับ
น้องคะ
รับอะไรเพิ่มดีครับคุณลูกค้า
สองคนแม่ลูกนั่นสั่งอะไรเหรอ
อ๋อ เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ สั่งแค่เส้นกับน้ำนะครับ
น้ำกับเส้น
ครับ
งั้นฉันเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวพิเศษทุกอย่างเลยนะ ให้โต๊ะนั้น ส่วนค่าอาหารนะมารวมกับโต๊ะฉันนะ
อ๋อ ได้ครับคุณลูกค้า
เออ แล้วก็อย่าบอกเขาล่ะว่าฉันเป็นคนสั่งให้
ได้ครับคุณลูกค้า
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
อ่ะ กินเยอะๆนะลูก
แม่ครับผมยังไม่หิวแม่กินก่อนเลยเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ออกัสกัส
นี่หนู ทำไมถึงไม่รีบไปกินล่ะ แม่อุตส่าห์สั่งมาให้ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ วิ่งออกมาทำไม
แต่ผมอยากให้แม่กินมากกว่าเพราะแม่ทำงานหนักมากผมเลยลุกหนีมา ตั้งแต่พ่อกับแม่เลิกกันแม่ก็ทำงานหนักมาตลอดเลยครับ
งั้นเอาแบบนี้ เอาเงินเนี่ยไป เผื่อว่ามันจะพอช่วยอะไรหนูกับแม่ได้บ้าง ถือว่าพี่ขอบคุณที่เราช่วยพี่ตอนเงินตกนะ
ผมไม่เอาครับ
เราไปเถอะ มันเป็นเงินที่พี่พอจะเหลือจากการทำงาน
แม่สอนไว้ว่าไม่ให้รับเงินคนอื่นโดยที่ไม่ตอบแทนเขาครับ
รับไว้เถอะ แต่เราต้องสัญญากับพี่นะว่าเราจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของแม่ ต้องช่วยแม่ทำงาน โตมาจะได้ไม่ลำบาก มีเงินเลี้ยงแม่ได้สบาย
ก็ได้ครับผมสัญญา ขอบคุณมากๆนะครับ